สวัสดีครับพบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการเล่นพิณเพลงกุหลาบเวียงพิงนะครับผมเพลงนี้มีทั้งหมดอยู่8วรรคด้วยกันนะครับผมเรามาเริ่มแกะวรรคแรกเลยนะครับวรรคแรกก็จะเป็น อันนี้นะครับก็เป็นลาทีเรมีนะครับลาต่ำทีต่ำแล้วก็เล แล้วก็มีนะครับใช้นิ้วก็ลาปล่อยนะครับ ทีใช้นิ้วชี้กดที เลใช้นิ้วนางนะครับ มีก็ปล่อยออกนะครับแบบนี้เลยลาทีเรมีนะครับ ผมแนะนำให้ใช้นิ้วเหมือนผมเลยนะครับนะบางคนอาจจะใช้นิ้วแบบนี้ มันไกลไปนะครับคือมันจะ มือเรา นิ้วชี้กับนิ้วกลางคือ มันไปได้ยากนะครับแนะนำให้เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับผมลาทีเรมีแบบนี้นะครับ ต่อไปวรรคที่2ครับ ก็จะเป็นมีซอนลาซอนมีเรมี นะครับผม ก็จะเป็นมี ซอน นะครับมีปล่อย ซอนใช้นิ้วชี้กด และทีนี้ต่อไปลาก็กดลงไป ลากดลงไป3นิ้วเลยนะครับมีซอนลาซอนมีเรมีสังเกตตัวเลนะครับเลผมจะกดลงไปทั้ง3นิ้ว แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับผมต่อไปวรรคที่3ครับ ทีลาทีลาทีเรมี ตัวทีใช้นิ้วชี้นะครับ เลใช้นิ้วนาง นะครับ ทีลาทีลาทีเรมีนะครับผม ต่อไปวรรคที่4ครับ มีซอนลาซอนมีเรมีก็เหมือนกันกับวรรคที่2เลยนะครับ นะครับต่อไปวรรคที่5ครับผม ตัวนี้นะครับมีซอนลาที ตรงนี้มีซอนลาทีนะครับ เราใช้นิ้ว มีปล่อยนะครับมีปล่อย แล้วทีนี้ซอนใช้นิ้วชี้กด ลาใช้นิ้วกลาง ทีใช้นิ้วนาง พยายามใช้นิ้วตามนี้นะครับจะได้ง่าย มีซอนลาทีนะครับต่อไปวรรคที่6ครับผม ตัวนี้จะมี ลานะครับให้ใช้นิ้วชี้ลาแต่ทีนี้เลใช้นิ้วนาง ทีใช้นิ้วกลาง แล้วก็ลาใช้นิ้วชี้ ทีนี้ก็ตัวซอน นิ้วชี้เลื่อนขึ้นไป แล้วก็ลา นิ้วนางลง มีปล่อยออก ดูใหม่นะครับ นะครับผมลาเลทีลาซอนลามีนะครับ นะครับผมต่อไปวรรคที่7ครับ ซอนลาทีลาซอนเรมี ตัวนี้นะครับก็ใช้3นิ้วเหมือนกัน ซอนนิ้วชี้ลาใช้นิ้วกลาง ทีใช้นิ้วนาง แล้วก็ลาใช้นิ้วกลาง ซอนใช้นิ้วชี้ แล้วก็เล นิ้วนางแล้วก็มีปล่อยนะครับจะเป็น ซอนลาทีลาซอนเรมี นะครับแล้วก็ตามด้วยซอนมีเรที เรมีนะครับผม ซอน ในวรรคที่8นะครับซอนก็ ซอนนิ้วชี้ มีปล่อยออก เลใช้นิ้วนางนะครับ ทีใช้นิ้วชี้ แล้วก็เลใช้นิ้ว นางนะครับแล้วก็มีปล่อยออกนะครับผม นะครับผม แต่ว่าเวลาเราเล่นจริงเราไม่จำเป็นต้องปล่อยนิ้วออกเยอะเหมือนผมก็ได้นะเพราะว่าผมต้องการให้เราเห็นว่ากดตัวไหนอยู่นะครับเวลาที่เราเล่นจริงเราอาจจะเล่นแบบนี้ ยกนิดเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นตัวอย่างให้ดูนะครับตั้งแต่วรรคที่1ถึงวรรคที่8เลยนะครับเพลงกุหลาบเวียงพิงครับ